ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันแถลงข่าวของ Ocean Life ไทยสมุทรอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันนี้เนี่ยเราก็แจ้งยอดผลงานในช่วง เจ็ด เดือนที่ผ่านมา Ocean Life ไทยสมุทรก็สามารถทำผลงานได้ดีทีเดียวเลยในภาวะที่เราเจอทั้งวิกฤตเศรษฐกิจทั้งเรื่องของโควิดนะคะ แล้วก็เรื่องของการเปลี่ยนผ่านสินค้าที่เรากำลังปรับเปลี่ยนกันอยู่ โดยมีเบี้ยปีแรกที่เติบโตถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้านี้ในช่วงเวลาเดียวกัน มีเบี้ยรวมเติบโตอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี Single Premium หรือเบี้ยจ่ายครั้งเดียวเนี่ยเติบโตอยู่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ณ วันนี้ไทยสมุทรประกันชีวิตก็มีค่าคาหรือความเพียงพอของเงินกองทุนต่อสินทรัพย์เสี่ยงอยู่ที่ สี่ร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ ก็ถือว่าเป็นผลการทำงานที่ดี แล้วก็มีความเข้มแข็งในฐานะการเงินของ Ocean Life ไทยสมุทรประกันชีวิต นโยบาย SustainablewithLove หรือรักคือพลังที่สร้างความยั่งยืนของ Ocean Life ไทยสมุทรประกันชีวิต เรามองความยั่งยืนใน สาม เสาหลักด้วยกัน เสาหลักแรกก็คือความยั่งยืนเกี่ยวกับการมีสุขภาพที่ดี สนับสนุนให้ทุกคนเข้าใจถึงการดูแลตัวเอง ให้มีสุขภาพที่ดี และถ้าหากเกิดอะไรขึ้นเรายังสามารถใช้ประกันสุขภาพประกันอุบัติเหตุจาก Ocean Life ไทยสมุทรมาช่วยคุ้มครองในกรณีที่เราเกิดการเจ็บป่วย แล้วต้องเข้าโรงพยาบาลก็ยังได้ เสาหลักที่สองก็คือเรื่อง Love Your Wealth นะคะ รักที่จะมีการดูแลฐานะการเงินของเรา วางแผนทางการเงินให้ดีผ่านการทำประกันชีวิตได้ ให้เรามีส่วนในการที่จะช่วยแนะนำให้ความรู้ความเข้าใจ เพื่อท่านจะได้วางแผนทางการเงินที่ดี แล้วก็เสาหลักที่สามก็คือเรื่องของ Love the World หรือรักโลก โดยเราใช้หลักแนวคิดของ อี เอส จี สิ่งแวดล้อม ทางสังคม แล้วก็หลักธรรมาภิบาลที่ดีในการที่จะช่วยดูแลโลกใบนี้ให้เป็นโลกที่น่าอยู่ เป็นโลกที่ส่งต่อให้กับคนรุ่นหลังๆได้อยู่อย่างมีความสุขต่อไป แล้วก็กิจกรรมวันนี้นะคะ ก็เป็นกิจกรรมที่เราเริ่มต้นของการมีส่วนร่วมกับทางท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ท่านชัชชาติสิทธิพันธ์ ที่ท่านตั้งโจทย์ที่อยากจะปลูกต้นไม้ล้านต้น เพื่อที่จะเอาต้นไม้เหล่านี้เติบโตขึ้นมาเป็นแนวกันฝุ่นให้กับกรุงเทพมหานคร รวมถึงจะมีโอกาสในการลดอุณหภูมิที่เราเจอกันว่ากรุงเทพทำไมร้อนจังเลยเทียบกับต่างจังหวัด เช้านี้เนี่ยท่านชัชชาติสิทธิพันธ์นะก็ได้อุตส่าห์มาแต่เช้าเลย แล้วก็มาร่วมปลูกต้นไม้กับพวกเรา รวมถึงในช่วงสายเราก็มีสื่อมวลชนจำนวนมากมาร่วมกันปลูกต้นไม้กับผู้บริหารของเรา ถือเป็นการเริ่มต้น ในวันนี้เราจะเอาต้นไม้มาปลูกจำนวนทั้งหมด เจ็ดร้อย ต้น แล้วก็ที่ปลูกที่สวนเบญจกิติที่นี่นะคะ แล้วก็รวมถึงแจกจ่ายให้พนักงานที่อยู่ที่ออฟฟิศฝั่งตรงข้ามที่ Ocean Tower หนึ่ง ได้นำกลับไปที่บ้านแล้วก็ไปปลูก ไม่ใช่แค่ปลูกนะคะ ปลูกแล้วก็ดูแลให้ต้นไม้เหล่านี้เติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ แผ่กิ่งก้านสาขาให้ร่มเงา ให้กับพวกเราเป็นตัวที่จะกันฝุ่น เป็นตัวที่จะสร้างความร่มรื่น และก็อุณหภูมิที่จะลดลงให้กับชาวกรุงเทพมหานครทุกๆคน แต่ก็ไม่ใช่แค่ เจ็ดร้อย ต้นนี้นะคะ ยังมีอีกพันกว่าต้นที่เราจะส่งไปยังต่างจังหวัดไปยังบริษัทในเครือ ทั้งโรงเรียนนานาชาติ แล้วก็บริษัทในเครือทุกๆอัน ที่จะร่วมรณรงค์กันปลูกต้นไม้ รวมถึงไทยสมุทรก็มีเจตนารมณ์ที่จะปลูกต้นไม้ในพื้นที่ดินที่เรายังมีที่ว่างอยู่ ให้เป็นสวนป่าให้มากที่สุดนะคะ ตั้งใจว่าอย่างน้อยเริ่มต้นด้วย สองพัน ต้นนะคะ